โครงงานอาชีพ โก๋คู่สังขยา ที่มาและความสำคัญ ปาท่องโก๋มีต้นกำเนิดจากจีนนิยมกินกับน้ำเต้าหู้ ส่วนสังขยาเป็นขนมไทยการนำมาจิ้มกันเกิดจากความคิดสร้างสรรค์ของคนไทยที่ต้องการเพิ่มรสชาติ ทำให้ได้รสหวานมันที่เข้ากันอย่างลงตัว และหาซื้อง่ายราคาไม่แพงสะท้อนวัฒนธรรมไทยจีน พัฒนาเป็นธุรกิจสร้างรายได้และเป็นของกินเล่นที่ได้รับความนิยมทั่วประเทศ วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อศึกษาสูตรและเทคนิคการทำปาท่องโก๋และสังขยา สอง เพื่อสร้างโอกาสในการประกอบอาชีพในอนาคต สาม เพื่อฝึกทักษะทางธุรกิจและการบริหารต้นทุน เป้าหมาย หนึ่ง ทำผลิตภัณฑ์ปาท่องโก๋จิ้มสังขยา สิบสอง กล่อง สอง มีความเข้าใจเกี่ยวกับการเป็นผู้ประกอบการและนำความรู้ไปใช้ในอนาคต ระยะเวลาดำเนินการ หนึ่ง เดือนตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สถานที่ดำเนินการ โรงเรียนแม่สวยวิทยาคม วิธีการดำเนินงาน หนึ่ง จับกลุ่มกับเพื่อนกลุ่มละ หกถึงเจ็ด คนและระดมความคิดตั้งชื่อโครงงานเรื่อง โก๋คู่สังขยา สอง วางแผนจัดตั้งระยะเวลาที่จัดทำและค้นหาวัสดุอุปกรณ์ที่ต้องใช้ สาม จัดหาซื้อส่วนผสมอุปกรณ์ในการทำปาท่องโก๋และสังขยา สี่ ลงมือทำปาท่องโก๋กับสังขยา ห้า เตรียมแพ็กเกจจิ้งและโลโก้ หก เมื่อทำปาท่องโก๋กับสังขยาเสร็จแล้วนำมาจัดใส่แพ็กเกจจิ้งที่เตรียมเอาไว้ เจ็ด คำนวณต้นทุนตั้งราคา แปด เอาข้อมูลที่หาไว้มาทำสไลด์นำเสนองานใน Canva เก้า นำเสนองาน ส่วนผสมในการทำปาท่องโก๋และสังขยา ในส่วนของปาท่องโก๋ใช้ แป้งสาลี ห้าร้อย กรัม เบกกิ้งโซดา ห้า กรัม น้ำตาลทรายขาว สี่ กรัม เกลือ แปด กรัม ผงยีสต์แห้ง ศูนย์จุดห้าสิบ กรัม ผงฟู ห้า กรัม น้ำเปล่า สี่ร้อย มิลลิลิตร ส่วนของสังขยาใช้ น้ำตาลทรายขาว สองร้อย กรัม แป้งข้าวโพด เจ็ดสิบ กรัม เกลือ หนึ่งจุดห้าสิบ กรัม นมข้นหวาน หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม หัวกะทิ ห้าร้อย มิลลิลิตร น้ำใบเตย สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ไข่แดง ห้า ฟอง ขั้นตอนการทำปาท่องโก๋ ขั้นตอนการทำสังขยาใบเตย การคำนวณต้นทุนปาท่องโก๋ การคำนวณต้นทุนสังขยา ผลที่คาดว่าจะได้รับ หนึ่ง ได้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับขั้นตอนการทำปาท่องโก๋และสังขยา ตลอดจนวัตถุดิบส่วนผสมที่นำมาใช้ สอง รู้จักใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ มีประสบการณ์ในการทำงานร่วมกับผู้อื่น รู้จักแก้ปัญหาและนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน สาม ได้ลงมือทำปาท่องโก๋กับสังขยาและออกแบบสื่อโลโก้ อุปสรรคและปัญหา หนึ่ง เวลาของสมาชิกในกลุ่มไม่ตรงกันทำให้การทำงานเสร็จล่าช้า สอง ในเรื่องการ present ทำสไลด์ที่นำเสนอไม่ทัน สาม กำหนดบทบาทหน้าที่ไม่ชัดเจนจึงมีบางคนที่ได้ทำหน้าที่หนักกว่าเพื่อน